สวัสดีครับวันนี้พามาไอ้ ขัวไก่ครับผม นี่ครับไก่ไอ้ ฟักแล้วล่ะตอนใหญ่ๆเลย นี่ครับ ตำเครื่องแล้วล่ะ กระเทียม พริกตะไคร้ พากันได้หยังกินเนาะ มาเด้อมานี่ครับหนุ่มอุบลเด้อ พามาขัวไก่สูตรหนุ่มอุบล เครื่องนี่ก็บ่มีหยังหลายดอกก็มีแต่ตะไคร้ พริกกระเทียมแล้วพริกแกงน้อยนึงครับ เอามาปรุงเลยครับปรุงก็จังไปขัวนะ นี่ครับสีขั้นน้ำปลาแดกนะครับเด้อน้ำปลาแดก ครับ สวัสดีพี่น้อง YouTube สุขุสุขคนนะครับเด้อ วันนี้พามาขัวไก่ นี่ครับใส่มะขามเปียกน้ำผม แนะนำ สูตรนมอุบลเนาะครับเนาะ ขั้นนี้ครับ ขิง บ่ทันได้ทุบหรอกครับเดี๋ยวโอ้บ่ทันได้ซอยหรอกแล้วซอยก่อน ใส่ขิงลงไปได้เลยครับผม ที่เขาเบิ่งก็ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้ นมอุบลแน่ มีพามาขัวไก่ ปรุงแล้วจังไปขัวนะครับใส่ไปเลยขิง ใบมะกรูดน้อยๆใส่ไปเลย ครับ มะเขือเทศใส่ไปเลยครับผม ขัวไก่สูตรนุ่มอุบลนะครับเด้อมื้อนี้เด้อ นี่ครับมันจะแซ่บอยู่ ชูรส โอ้ น้ำมันครับผม น้ำมันไปเลย ใส่ไปเลย คนให้เข้ากันครับบัดนี้ นี่ครับ หน้าตาที่ประมาณนี้ตอนมันนี่อันนี้เนาะ ครับมาครับบัดนี้ ดังไฟไปเลยพี่น้อง ผมเห็นพี่น้องไล่สดไป ถ้าใครมีความรู้การไล่สดกับ มาแนะนำมันเด้อครับเด้อผมบ่ทันได้รู้ว่าเป็นไล่สดไอ้ อันนี้แนวใดผมบ่รู้ไอ้อันนี้ ข้างหม้อครับผม บ่แม่นว่าแต่ไล่สดไอ้อันนี้ไล่สดไอ้ ไลฟ์สดไอ้เฟซบุ๊กผมก็บ่เคยไลฟ์เทื่อ แต่เสมสิไลฟ์สดไอ้อีดอกไอ้ YouTube เห็นพี่น้องไลฟ์สด ถ้าผมไอ้ ไลฟ์สดกับ ไลฟ์สด YouTube กับฝากไอ้แชร์เลยครับเด้อ ท่านบ่ไอ้อันนี้ผมบ่ไลฟ์สดดอก เอาไว้ให้มันไอ้ โอกาส ที่เหมาะสมนะครับเนาะเดี๋ยวผมสิไลฟ์สด จังไดก็อย่าลืมนะครับเด้อถ้าผมไลฟ์สดฝากแชร์นะครับเด้อ แสดงว่า อีหลีอ่ะ ธุระอีหลีอ่ะผมยังสิ นี่นะครับใส่น้ำไปนะครับ คนให้เข้ากันมาเนี่ย ขัวไก่สูตรหนุ่มอุบลครับ โอ้ขิงไม่ได้ซอยตัวนี้เอาไว้นอกนี่เราต้องแซ่บ แนวหน้าตาก็ประมาณเนี่ยพี่น้อง ไอ้นี่ก็ดามหักเหมือนกัน พากันได้ยังกินเนาะ เด้อมา ขัวไก่สูตรหนุ่มอุบลครับผม ตัวนี้ก็ไม่ได้ซอยเอ้านี่ละยังใหญ่ยังแซ่บ นี่ครับประมาณนี้ ถ่ายจังหน่อยครับผม ถ่ายไปหมอไว้โอ้ ดี ผมก็บ่ฮู้นะว่าพี่น้องไอ้ ไลฟ์สดมันไอ้อันนี้จังไดผมก็บ่ค่อยเข้าใจดอก แต่ถ้าผมไลฟ์สดก็ เขามาแวะมาคุยกันมาแนะนำให้เด้อครับเฮ็ดแบบใดแบบใดผมก็บ่นี่ จูไฟเขาครับพี่น้อง ไฟเนี่ยข้าวเดียวหั่นนะครับ มาเด้อมาเด้อขนมบนเด้อ เดี๋ยวนะครับถ่าอัน ได้แล้วพี่น้องผมมา ฟึบ น่าได้พี่น้อง โอ้ชิมมาก่อน <coughs> โอ้ได้พี่น้องได้ ต้นหอมก่อนพี่น้องต้นหอม มันมีผักอีกแล้วเหมือนนี้โอ้ยจะมันอึดผักวะหาแรงนี่ ปิดไปจังหน่อยก่อนเนาะพี่น้อง อันไหนยังกินเนาะ โอ้โทรศัพท์อยู่หอน มาเด้อขัวไก่กับหนูอุบล มาบอกสูตรครับผม สูตรเดียวกันแหละกับไอ้ <coughs> ปิดตาอึบไก่ไก่ไต่น้ำ ของผมเนี่ยเอามาขัวเพราะมันเร็ว เครื่องปรุงอันเดียวกันหมดครับผิดแต่ วิธีเฮ็ดเท่านั้นล่ะเครื่องปรุงตัวเดียวกันครับ เดี๋ยวแต่ของผมเนี่ยสิใส่ไอ้ ขิง ของผมเน้นขิง ได้แล้วพี่น้อง ฮ้อน ได้แล้ว ว้าว พี่น้องได้ มาเด้อมาเด้อ เดี๋ยวข้าวเหนียวกัน เจียว โอ้ย แต่สิล่มเว้ย